กล้องวงจรปิดที่รองรับระบบ PoE คืออะไร คลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ โดยปกติทั่วไปนะครับ เวลาเราซื้อกล้องวงจรปิดมา เราจะต้องซื้อ 1 คือสายสัญญาณ ที่จะส่งสัญญาณระหว่างเครื่องบันทึกกับตัวกล้องตัวนี้นะครับ 2 ก็คือต้องซื้อตัวอะแดปเตอร์ที่แปลงไฟบ้านจาก 220 โวลต์มาเป็น 12 โวลต์แล้วก็เสียบเข้าตัวนี้นะครับ กล้องถึงจะทำงานได้ แต่ปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่ คือเทคโนโลยีของ PoE หรือว่าย่อมาจาก Power over Ethernet ซึ่งจะช่วยใช้ในการจ่ายไฟเลี้ยงให้กับตัวกล้อง โดยเราใช้สายแลนย้ำนะครับว่าสายแลนเพียงเส้นเดียว ก็สามารถจ่ายไฟให้กับตัวกล้องตัวนี้ แล้วกล้องก็จะสามารถทำงานได้ โดยที่เราไม่ต้องเปลืองในการใช้สาย power หรือต้องไปซื้ออะแดปเตอร์หรือไป tap ไฟที่หน้างานนะครับ โดยผมจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดเจนกันมากขึ้นนะครับ ถ้าสมมติว่าเราต้องติดตั้งกล้องวงจรปิดเป็นจำนวนมาก แล้วจะต้องซื้อสายแลนในจำนวน 1,000 เมตร ในขณะเดียวกันเราต้องหาสายไฟที่จะต้องมาจ่ายสายไฟ DC ตัวนี้นะครับ ซึ่งต้องเดินไปคู่กับสายแลนก็ต้องใช้ขนาดความยาวประมาณ 1,000 เมตรเหมือนกัน หรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นมากกว่า ถ้าเราไป tap สายไฟเอาที่หน้างานนะครับ แต่ว่ากรณีนี้ถ้าเราซื้อ PoE switch หรือว่า PoE built-in จากเครื่องบันทึก NVR สามารถส่งสัญญาณได้ผ่านสายแลนตัวนี้เลย แล้วก็มาเสียบเข้าตรงนี้ เพื่อจ่ายไฟเลี้ยงให้กับกล้อง มันจะสามารถทำให้เราประหยัดในการซื้อสาย power ได้นะครับ ซึ่งจะเป็นข้อดีมากๆ ส่วนข้อเสียนะครับสำหรับระบบ PoE อาจจะมีราคาแพงกว่าตัวที่ไม่รองรับ PoE นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบันทึก ตัวกล้องแล้วก็ตัว PoE switch ก็จะมีราคาสูง ซึ่งจะเหมาะกับการใช้งานกับอุปกรณ์ที่มีจำนวนที่เยอะ เราจะได้ประหยัดในการใช้สายไฟได้เยอะๆนะครับ โดยปัจจุบันมาตรฐานของระบบ PoE จะมีอยู่ 3 มาตรฐานด้วยกัน ก็คือ 1. สามารถจ่ายไฟได้ที่ 15.4 วัตต์ 2. สามารถจ่ายไฟได้ที่ 30 วัตต์ ระบบที่ 3 สามารถจ่ายกำลังไฟได้ที่ 60 วัตต์ ซึ่งการเลือกใช้งานของแต่ละกำลังวัตต์ของแต่ละประเภท จะขึ้นอยู่กับขนาดกล้อง ถ้าเป็นกล้องตัวเล็กก็จะสามารถใช้กำลังวัตต์ที่น้อยได้ แต่ถ้าเป็นกล้องระบบ speed dome ที่มีขนาดตัวใหญ่ เราก็ต้องเลือกกำลังวัตต์ให้สูงขึ้น